สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยจัดเต็มถึงปรีวิวศึกฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ในเกมที่เมืองทองเจอกับ บีจี จะมาคุยคู่นี้เต็มๆ ส่วนคู่อื่นๆ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่ะแต่คลิปนี้ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ยังไงก็ฝากช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับมาปรีวิวศึกฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์นัดสุดท้ายของฤดูกาล 2020 กันแบบเต็มๆนะครับ ก็ต้องยกให้เกมที่กิเลนผยอง SCG เมืองทองครับ เปิดบ้านพบกับ BG ประทุมยูไนเต็ดนะ คู่นี้น่าสนใจสุดๆนะครับ เป็น 2 ทีมใหญ่เจอกัน เมืองทองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วในลีกนะครับ แต่พวกเขาก็อยากจะเก็บ 3 แต้มนัดสุดท้ายในบ้านของฤดูกาลนี้เพื่อแฟนบอลนะ ส่วน บีจี นะครับยังเหลือ 1 สิ่งที่สำคัญคือการเป็นแชมป์ไทยลีกแบบไร้พ่าย เพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาห้ามแพ้ และผมไปบรรยายเกมนี้ที่สนาม SCG Stadium ด้วยนะครับ เจอกันได้ถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะ เกมนี้ไปคุยทางฝั่งเจ้าบ้านกิเลนผยอง SCG เมืองทองกันก่อน ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 8 มีอยู่ 44 แต้มนะครับ เต็มที่ถ้าชนะเกมนี้เมืองทองจะจบสูงสุดคือที่ 7 แต่ต้องลุ้นให้ราชบุรีสะดุดด้วยนะ แต่โดยรวมนะครับเป็นฤดูกาลที่เมืองทองเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ช่วงขึ้นสุดเนี่ยก็ดีใจหายนะครับ แต่ช่วงสะดุดกว่าจะกลับมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่เกมล่าสุดพวกเขาก็ชนะสุพรรณได้ทำให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ เกมนี้มาริโอเนี่ยเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็คือจะไม่มีสรวิทย์พานทองที่เจ็บและพักยาวไปนะครับ แต่คนอื่นๆถือว่าพร้อมนะ หลังได้พักมา 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับ ส่วนในรายของลูคัสโอชากองหลังตัวเก่งที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โอชาเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ แต่อยู่ที่ว่ามาริโอเนี่ยจะเสี่ยงส่งลงสนามหรือไม่ เพราะว่ามาริโอเหมือนจะเก็บโฮชาไว้ลุยเอฟเอคัพกับบุรีรัมย์เต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เต็มที่โฮชาอาจจะมีชื่อบนมานั่งสำรอง หรือเซอร์ไพรส์อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงก็ได้ครับ ขณะที่แนวรุกจะเป็นแดนเล วิลเลนพ็อป มิซาเยฟพิชา กองกลางก็วิรเทพฉัตรมงคล แนวรับมีชาติชายกับสลาวุธนะครับ สุพร ส่วนประตูก็เป็นสมพรยศนะ ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ย มาริโอเขาบอกชัดเจนเลยว่าต้องการจะปิดซีซั่นนี้ด้วยการเก็บชัยชนะนะครับ แม้ว่าจะเป็นงานที่ยากต้องพบกับทีมแชมป์ก็ตาม แต่เป้าหมายในเกมสุดท้ายคือหวังที่จะเก็บ 3 แต้มให้ได้ และขอเชิญชวนสาวกกิเลนผยองครับมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจและกดดัน บีจี ที่มาเยือนในเกมดังกล่าวด้วยกัน และเชื่อว่าแฟนบอลเมืองทองจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมเก็บ 3 แต้มในนัดสุดท้ายของไทยลีกฤดูกาลนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของมาริโอนะที่ออกมาพูดก่อนเกม นอกจากนี้ครับยังมีบรรดานักเตะตัวหลักๆของทัพกิเลนผยองเนี่ยออกมากระตุ้น กันเยอะแยะมากมายเลยคนแรกเนี่ยคือซาดอร์มิซาเยฟนะครับเป็นนักเตะที่ฟอร์มการเล่นดีสุดๆเป็นดาวซันโวของทีมในฤดูกาลนี้นะครับ มิซาเยฟบอกว่าการเจอกับ บีจี เป็นเกมที่หนักแน่พวกเขาคือแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้และมีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายอยู่ล้นทีมแต่มิซาเยฟก็บอกว่าเชื่อว่าเมืองทองสู้ได้แน่อย่างที่แสดงให้เห็นในถ้วย FA ครับที่สามารถชนะ บีจี ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษดังนั้นก็ต้องลองอีกสักตั้งและมิซาเยฟก็กล่าวทิ้งท้ายเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญในเกมกับ บีจี เนี่ยนักเตะเมืองทองต้องมีสมาธิให้ตลอดทั้งเกมเพราะ บีจี สามารถฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดได้ทุกวินาทีจุดนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดว่าจบเกมแล้วใครจะเป็นฝ่ายที่ได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการมากกว่ากันนะครับ รวมถึงยังมีสุพรนะแบ็คขวาตัวหลักของ SCG เมืองทองสุพรเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยพาเมืองทองเอาชนะ บีจี ในฟุตบอล FA ครับเขาบอกว่าวันอาทิตย์นี้คือเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่จะเล่นที่ SCG Stadium เขาจึงอยากให้แฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะๆที่สนาม และเขาบอกว่าการพบกับ บีจี เนี่ยมีเรื่องราวมากมายเพราะ บีจี คือแชมป์ไทยลีกล่าสุดอีกทั้งยังมีอดีตนักเตะเมืองทองหลายคนและเป็นรุ่นพี่ของเขาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยพี่นิวทิติพันธ์พี่ปิโป้ศิโรจน์พี่ตังสารัตน์มิกกี้ปฐมพลแล้วก็เจนลบสำเภาดีและสุพรก็บอกว่ามันจะต้องเป็นเกมที่สนุกแน่ๆแต่เขาหวังว่าสุดท้ายผู้ชนะจะเป็นเมืองทองก็นี้เป็นทางฝั่งเมืองทองที่ออกมาพูดซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งเมืองทองก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับในเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้และอยากจะเก็บ3แต้มต่อหน้าแฟนบอลให้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนบอล SCG เมืองทองก็จับจ่ายจองตั๋วกันเป็นที่เรียบร้อยน่าจะมาเต็มความจุที่ทางสนามเปิดให้ 50% นะครับก็รอดูแต่ผมเชื่อว่านี่จะเป็นกำลังใจสำคัญและจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจของเมืองทองถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยมันจะต่อยอดไปในฟุตบอล FA ครับที่เจอกับบุรีรัมย์ได้เลยครับ ขยับไปคุยถึง บีจี กันหน่อยนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีพร้อมกับฉลองแชมป์ฟุตบอลไทยลีกกันแบบยิ่งใหญ่จริงๆนะครับและตอนนี้พวกเขาก็โฟกัสกับการเป็นแชมป์ไร้พ่ายของไทยลีกปีนี้ได้แบบเต็มที่เลยถ้าทำได้เนี่ยจะเป็นทีมที่3ของเมืองไทยนะครับต่อจาก SCG เมืองทองแล้วก็บุรีรัมย์นะเกมนี้โค้ชโอ่งพูดก่อนเกมไปแล้วบอกว่าเขาหวังแชมป์ไร้พ่ายอย่างมากเพราะฉะนั้นเกมนี้ บีจี ห้ามแพ้และหวังถึงชนะเมืองทองนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชโอ่งนะซึ่งโค้ชโอ่งเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่ณสุดท้ายแล้วเขาก็เลยออกมาพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะและสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนฟุตบอล บีจี นะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่า บีจี เกมนี้ใส่เต็มที่ได้เลยไม่ต้องไปพะวงกับการแข่งขันฟุตบอล FA ครับเพราะพวกเขาไม่มีโปรแกรมแล้วนะครับขณะที่ฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มก็อีกต้อง2เดือนและอย่างเล่นในบ้านด้วยก็คาดว่าเกมนี้ บีจี เนี่ยจะจัดนักเตะชุดโหดลงสนามครบหมดแน่ๆนะครับประตูก็ฉัตรชัยบุตรพรหมกองหลังฟานดี้วิกเตอร์ตุนเยสสันติภาพกองกลางเนี่ยสารัตทิติพันธ์ลงเจอทีมเก่ามีสุมัญญาเป็นแนวรุกนะครับส่วนกองหน้า อาจจะเป็นปฐมพลนะที่กำลังฟอร์มร้อนแรงจับคู่กับดิโอโก้ที่ได้กลับมาเจอกับเมืองทองอีกครั้งนะครับซึ่งก่อนเกมเจอเมืองทองเนี่ยดิโอโก้หรือซานโตเขาก็ออกมาพูดถึงเกมนี้ด้วยเขาบอกว่าเป็นเกมสุดสำคัญ ดิโอโก้บอกว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ย บีจี มีเกมสุดท้ายสำหรับไทยลีกงานของ บีจี ยังไม่จบทีมมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะแบบไร้พ่ายมุ่งมั่นเข้มแข็งและศรัทธาและเชื่อว่าทีมจะทำได้และเขาอยากลงเล่นเจอกับ SCG เมืองทองซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของฟุตบอลไทยลีกและเขาอยากจะเอาชนะให้ได้อีกครั้งนะครับอันนี้เป็นคำพูดของดิโอโก้นะ ตอนนี้ดิโอโก้เนี่ย ยิงไปแล้ว7ประตูจากการลงสนาม12เกมนะครับแล้วก็เริ่มจะเล่นเข้าขากับนักเตะ บีจี ได้แบบสุดๆแล้วและอีกอย่างครับดิโอโก้เนี่ยเขาตั้งมั่นกับเกมนี้มากเพราะเขาชอบจริงๆเวลาเจอกับเมืองทองนะครับตอนสมัยอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยเขาแทบจะไม่พลาดเลยนะเวลาเจอกับเมืองทองเขาจะได้ลงเล่นตลอดแล้วก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างโอเคด้วยเพราะฉะนั้นดิโอโก้นี่ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับส่วนเกมนี้พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะได้เจอกับทีมเก่ากลับมาเยือนบ้านหลังเก่าหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่มุ้ยเนี่ยเจอการบาดเจ็บเล่นงานซึ่งแฟนบอลเมืองทองเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์มาก็อยากเห็นพี่มุ้ยลงสนามเจอทีมเก่านะครับจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างโอเคแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลเมืองทองก็น่าจะปรบมือต้อนรับในตัวของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแต่ดูกันว่าเขาเนี่ยจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าก็น่าดูนะครับ เกมนี้ทาง บีจี เนี่ยดูจากบทสัมภาษณ์ของโค้ชโอ่งดิโอโก้ตุนเยสวิกเตอร์คาโดโซเนี่ยเขาก็มั่นใจมากๆเหมือนกับเมืองทองนะครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์ไทยลีกแบบไร้พ่ายได้ ขอแค่พวกเขาไม่แพ้เสมอก็ทำได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะทำให้ บีจี นะครับมีเครดิตที่ดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆแชมป์ไทยลีกปีแรกเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายพูดยังไงก็เท่พูดตามตรงนะครับและอีกอย่าง เกมนี้ผมเชื่อว่านักเตะ 11 ตัวจริงคือตัวหลักหมด แล้วก็ตั๋วทีมเยือนที่แฟนบอล บีจี จะเข้าชมที่ SCG Stadium เนี่ยก็เหมือนจะขายหมดลงเรียบร้อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญสำหรับ บีจี จริงๆนะครับ ฤดูกาลนี้ทั้ง2ทีมเจอกันมาแล้ว2นัดก็คือเลกแรกเนี่ยที่บ้านของ บีจี ที่ลีโอสเตเดียมนะครับเป็นทาง บีจี ที่ชนะเมืองทองไป2-1นะ วันนั้นเมืองทองนำก่อนแต่โดนยิงแซง2ลูกรวดนะขณะที่ในฟุตบอล FA คัพที่ SCG Stadium เนี่ยก็เป็นเมืองทองที่เปิดบ้านชนะได้2-1เกมนั้นเนี่ยผมไปบรรยายด้วยนะครับโดยทางฝั่งของ เมืองทองเนี่ยได้ประตูชัยจากสุพรใช่ไหมที่ยิงปั่นด้วยขวาโค้งๆเข้าไปอย่างสวยงาม ซึ่งผมเชื่อว่าบรรยากาศแบบนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาที่ SCG Stadium นะครับและที่สำคัญคือฤดูกาลนี้เนี่ยเมืองทองนะครับเป็นทีมเดียวในฟุตบอลไทยลีกที่ชนะ บีจี ได้ในฟุตบอลถ้วยนะเพราะฉะนั้น บีจี ก็ไม่ประมาทเมืองทองแน่นอนเกมนี้ออกมาสนุกแน่พร้อมเปิดเกมรุกใส่กันเพราะทั้งคู่เนี่ย ก็อยากจะ entertain แฟนบอลเมืองทองก็อยากจะเก็บ3แต้มพร้อมกับการเล่นในแบบฉบับมาริโอที่ฟุตบอลเกมรุกเปิดหน้าแรกใส่คู่ต่อสู้แน่ๆส่วน บีจี ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยด้วยการที่เขาจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายเขาก็จะมาเล่นแบบรัดกุมหน่อยแล้วก็หาจังหวะโต้กลับอีกอย่าง บีจี ไม่ต้องชนะเสมอก็เพียงพอต่อการเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่า บีจี อ่ะจะเล่นแบบเกมรับแข็งแกร่งอยู่ที่ว่าเมืองทองเนี่ยจะเจาะได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะจบเสมอกันสูงนะแต่ก็มีสิทธิ์ที่เมืองทองชนะมีสิทธิ์ที่ บีจี ชนะเหมือนกันน่าติดตามจริงๆนะครับไปดูกันได้ที่สนาม SCG Stadium คือน่าดูอ่ะเพราะว่าเกมแรกที่ FA Cup อ่ะโอ้โหวันนั้นบรรยากาศก็ดีมากๆเมืองทองไม่ full team ด้วยวันที่ชนะ บีจี ใน FA Cup เนี่ยไม่มีแดเลใช่ไหมแล้วก็นักเตะหลายๆคนติดโทษแบน แต่เกมนี้เมืองทองเนี่ย full team อยู่ที่ว่าลูคัสโอชาเนี่ยมาริโอจะส่งลงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอยากจะชนะ บีจี ได้อะผมคิดว่าลูคัสโอชา เป็นคนสำคัญเหมือนกันในการปิดแนวรุกของ บีจี และอยากจะเห็นมายืนคู่กับสราวุธผมก็คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับและอย่างถ้าเมืองทองชนะเนี่ยมันจะต่อยอดในเรื่องของความมั่นใจในการไปเจอกับบุรีรัมย์ใน FA คัพนะส่วน บีจี แน่นอนครับเขาอยากเป็นแชมป์ไร้พ่ายก็รอดูแล้วกันว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่น่าสนใจจริงๆนะครับอ่ะนอกจากคู่ระหว่างเมืองทองกับ บีจี เนี่ยยังมีโปรแกรมการแข่งขันของคู่อื่นๆนะครับซึ่งวันที่ 28 มีนาคมเนี่ยจะเตะพร้อมกันหมดเลยทุกคู่เวลา 18 นาฬิกานะครับก็จะมีบุรีรัมย์เจอเทโรเมืองทอง บีจี โคราชการท่าเรือระยองชลบุรีประจวบแบงคอกเชียงรายปราการสุพรรณสุโขทัยแล้วก็ตราดเจอกับราชบุรีนะครับ ส่วนคู่อื่นๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้าในช่วงวันเสาร์ก็อย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้จะคุยจัดเต็มถึงเมืองทองกับ บีจี ก็หวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มนะครับทั้งแฟนบอลเมืองทองแล้วก็แฟนบอล บีจี ครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆเมืองทองและแฟนๆ บีจี จะเต็มอิ่มนะครับก็ไปเชียร์กันที่สนามได้และก็คู่อื่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อในคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ